เบิ่ง <laughs> มาเบิ่งทองกินกับขมิ้น ทองกินกับขมิ้นนะคะ วันนี้ออกมาทุ่ง ออกมาไฮ่มัน เพิ่นกู้มันไปแล้วเนาะ มันแบบใหม่ซุมื้อนี้บ่ได้คนถอนเด้ คนบ่ได้เอาอันมือดึง มือดึงคือเก่าเด้ อ้าว เธอทำอะไรนะ สิเป็นแบบนี้วันเถาะ วิธีใหม่ คือเป็นแบบว่า เอารถไถ ดึง ดึง เอาไถ ไถคูคูคูให้หัวมันขึ้นมานะ แล้วก็มาหลก แล้วก็มาดึงกองกันไว้ มากองกันไว้ เห็นบ่ คนเอาบ่เอาหมด นี่ก็มาเบิ่งน้อง นี่ล่ะ มะลิ เจ้าช่อมะลิ เจ้าช่อมะลิ ดึกดื่นคืนนี้เจ้ายังไม่หลับ <laughs> นี่คือมะลิ น้องมะลินะคะ เป็นหยังคืองัวคือเหลือสามตัว เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง <laughs> งัวเหลืออยู่สามตัวนี่แหละ ออก หมู่อันนั้น ลูกชายมาขนเอาไปหมดแล้ว ลูกชายเอาไปเลี้ยงเอา เอา มันย่างไปหาแล้ว อ้าว อ้าว โอ้ ผูกติดกันไว้ติ สมพอ โอ้ อาการ กินตำบักหุ่งมาเมื่อกี้นี่เผ็ด แต่นี่กินมัน มันเป็นหยังบ่วะ กินหลายมันก็บ่ดี พู้นเอาไปกินแก่ๆ พู้น พู้น ไปกินแก่ๆ เด้อลูก มุม ต้นมันก็หลาย หัวมันก็หลาย บัดนี้แหม ป๊าด กินหลายมันก็บ่ดี อิหยังนี่ อื้อหือ พี่น้อง โอ้ย ตาย <laughs> ว่าสิเอาไปอันอิหยังก่อ ไปฝานตากแห้งมันกินเนาะ ยามใดก็บ่ได้ฝาน กอหญ้า เออ กินจั่งซี้ ผูกไว้นำแกจั่งซี้ล่ะ มื้ออื่น ปลูกป่าหลายก็ จั่งซี้ ได้น้อ มาก่นจิโปม ฮอยคนมาก่นจิโปม จิโปม เบิ่งพี่น้อง ฮอยเพิ่นมาก่นจิโปม นี่ เพิ่นมาก่นจิโปม บ่เลิกซ้ำเด้เดี๋ยวนี้ เบิ่งต้นนี้ก่อน หั่งแห้งหั่งแล้ง แต่คันแม่นที่นี่คือสิปลูกหญ้าซะหมดซะดอก แม่นบ่ คือสิงามคักเนาะนี่เนาะ ปลูกหญ้าไว้นี่ แต่ตอนเพิ่นบ่มีงัวมีควายเพิ่นก็ปลูกหญ้า เบิ่งกอนี่กันนะ โอ้ กอนี่ ถ้าสิเอาไปฝานให้งัว ตากแห้งไว้งัวบ่ได้ก็ลืม เอาวินอย่าวินเด้อกล้อง อย่าวินนะคะ อย่าวิน อย่าวินนะคะ พอแต่มันก็เป็นลำขึ้นมาโลดเนาะ โอ้ ย้านมดมันเลยบ่กล้าฮ้อนต้นนั้น สิแม่นฮ้านสองกกนี่ล่ะ 6 นาทีแล้ว ไปขายให้บักต้นกล้าไป <laughs> ตัวละ 900 บ่กล้าขายให้ <laughs> ว่าสิซื้อมากินนมอีนี่อยู่ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ